ล้างตารอ พระเอกลูกสองคืนจอในรอบปี พลิกบทบาทครั้งแรกในชีวิต หายไปเป็นปีพ่อกลับมาแล้ว อีกหนึ่งซุปตาเกาหลีใต้ ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหน้าที่การงานในวงการบันเทิง และชีวิตครอบครัวสำหรับหนุ่มเรน หรือจองจีฮุน สามีสุดที่รักของนางฟ้าเกาหลีใต้ คิมแทฮี ซึ่งตอนนี้หนุ่มเรนก็ได้กลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่าหนุ่มเรน หวนคืนเล่นซีรีส์อีกครั้ง โดยจะมาเป็นนักแสดงรับเชิญใน Umbrella จะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเรนในชุดโบราณด้วย Umbrella เป็นงานซากึกฟิวชั่นแนว comedy เล่าถึงการดิ้นรนฟาดฟันสุดสนามต่อสู้ของความเป็นแม่ในราชสำนักโชซอน ที่จะต้องจัดการอบรมเลี้ยงดูลูกๆ เป็นองค์ชายที่ไม่สร้างปัญหา โดยมีคิมฮเยซู อกจายอน มุนซังมิน ชานฮีรับบทนำ ซึ่งจะออนแอร์ตอนแรก ตุลาคมนี้ทางช่อง TVN